หวังดีแต่กลับโดนด่าไม่ไว้หน้าเปิดชีวิตหวานเจี๊ยบผู้จัดการชมพู่ออกมาบอกใบ้ส่อแววขาเตียงหักกลายเป็นประเด็นร้อนถูกพูดถึงเป็นวงกว้างเมื่อมีข่าวเมาส์สามีนางเอกนอกใจภรรยาไปมีบ้านเล็กแถมยังบอกใบ้เป็นคนที่ชอบบินต่างประเทศบ่อยๆพร้อมทั้งมีแฮชแท็ก #หนาวแสงนีออนทำชาวเน็ตพากันสืบหายกใหญ่ก่อนที่หวยจะไปออกที่คู่ของซุปตาตัวแม่ชมพู่อารยากับสามีไฮโซน็อตวิสรุตซึ่งถูกจับโยงจากแฮชแท็กหนาวแสงนีออนเนื่องจากฝ่ายชายนั้นทำธุรกิจหลอดไฟล่าสุดแอบเข้าไปส่องอินสตาแกรมสตอรี่ของหวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวชมพู่อารยาได้มีการแชร์คลิปคำคมความรักของดีเจพี่อ้อยซึ่งได้พูดไว้ว่าคนที่ง้อบางทีไม่ได้เป็นคนที่ผิดกว่าแต่คนง้อเห็นความสำคัญของอะไรที่มันมากกว่าการมานั่งทะเลาะกันแบบนี้คนเรามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าใครง้อก่อนแล้วรู้สึกผิดและในที่สุดแล้วคนเราถ้ารักกันจริงๆไม่ต้องให้ใครผูกขาดหน้าที่การง้ออะเราจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเราจะทะเลาะกันให้น้อยที่สุดจะได้สะสมเวลาดีๆระหว่างกันเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราต้องง้ออย่างเดียวแล้วพอไม่ง้อแล้วปุ๊บแล้วเขาหายไปพี่ว่าน้องได้คำตอบค่ะว่าตกลงอีกฝ่ายรักเราจริงหรือเปล่าเอ๊ะงานนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับประเด็นข่าวเมาส์ที่กำลังถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อยู่หรือเปล่าคงต้องให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงด้วยตัวเองจะดีกว่าและหากย้อนไปหวานเจี๊ยบยังเล่าถึงวันที่แนะนำไฮโซหนุ่มน็อตวิสรุตรังสีสิงห์วิพัฒน์ให้ชมพู่แต่กลับเจอนางเอกสาวว่าให้จนร้องไห้ว่าเขาไม่ได้จีบกันตอนนั้นคือเราไปทำงานที่หนึ่งแล้วเจอพี่น็อตก่อนขึ้นรถมาก็โทรหาแล้วบอกว่าเราเจอผู้ชายตีเพราะรู้ว่านายเราชอบตีใช่ไหมเราก็ฟาดพับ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 คือเขาไม่ชอบวิธีการแบบนี้เขาก็บอกว่าถ้าอยากจะเจอฉันไปเจอตามห้างฉันเดินห้างบ่อยแต่ไม่ต้องมานัดให้ฉันไปเจอฉันไม่ไป